สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็ เขาเรียกว่า มาแนะนำนะครับให้ พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับได้นำไปใช้นะครับเทคนิคนะครับในการที่เราจะ เขาเรียกว่า ใช้ Equalizer นะครับหรือเราเรียกภาษาบ้านเราว่า EQ นะครับ ในการใช้งานนะครับใช้ยังไงนะครับ วันนี้ผม จะยังไม่ใช้ มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ดิจิตอล Behringer ของผมเป็นตัวอย่างในการทำให้พี่น้อง FC ท่านนะครับ วันนี้ผมจะใช้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปลั๊กอินดีกว่านะครับ ก็ผมปรับแบบนี้ก็พี่น้อง FC ท่านก็สามารถนำไปใช้กันแบบ ฟรีๆได้เลยนะครับ ก็ มันคืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ปลั๊กอินหรือ EQ ในมิกเซอร์ของเรานะครับ ในการใช้งานนะครับ ถือว่า ไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ต่างกันมาก จะต่างแค่สำเนียงและหางเสียงนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะพาทำนะครับ ฝากพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีปลั๊กอินหรือมี ชุดกลองแม้กระทั่ง sound แซมเสียงอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเทคนิคนะครับในการทำ sound อะไรนะครับ ผมจะมาแนะนำให้พี่น้อง FC ท่านแบบฟรีๆนะครับ โดยไม่มีกั๊กนะครับทีนี้ต่อนะครับ เริ่มผมจะเปิดโปรแกรมนะครับคาราโอเกะขึ้นมานะครับ ด้านหลังผมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ผมจะเอา แซกดีกว่า ผมจะแซกหนึ่งตัวนะครับแล้วผมจะ send ไปที่ bus group นะครับ send bus group หนึ่งนะครับ หากพี่น้องนะครับ FC นะครับ หรือพี่น้องท่านนะครับ ยังจำกันได้นะครับ ที่ผม เคยแจกเขาเรียกว่า แจก เป็นปลั๊กอิน EQ นะครับ31 band ให้นะครับปลั๊กอินตัวนี้ถือว่าใช้งานได้แจ๋วมากนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็มีพี่น้อง อีกท่านหนึ่งครับ ท่านทักมาว่า อาจารย์ครับ ผม เซฟไปไว้ใน Cakewalk ไม่ได้ครับ ครับ ท่านบอกแบบนี้ไม่ได้ครับ คือปลั๊กอินตัวนี้เนี่ย มันมีอยู่ 2 ตัวครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้นะครับ ก่อนที่ผมจะพาพี่น้อง FC ในการปรับนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ผมเปิดให้ดู แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมนำมาเก็บไว้ ในโปรแกรม Xtreme เฉยนะครับ ผมจำลองให้พี่น้อง FC ได้เข้าใจกันนะครับ เวลา อย่างมือใหม่ๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ถามว่าเก็บไว้ตรงไหนดี ผมว่าเก็บไว้ในปลั๊กอินของโปรแกรม Xtreme Karaoke จะดีกว่านะครับ เวลาเราเซฟค่าเซฟอะไรเขาจะจำไว้นะครับทีนี้ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแบบนี้นี่เห็นไหมฮะตรง setup เนี่ย นะครับพี่น้องและ FC หลายท่านนะครับบางครั้งเจอแบบนี้นะครับบางครั้งเจอแบบนี้ ท่าน ต้องเอาแบบ32บิตไปอย่างเดียวนะครับ32บิต ไปใส่ไว้ ใน Cakewalk แล้วก็ทำการเซฟไว้นะครับ สมมติว่าท่านทำ เป็นเขาเรียกว่า ทำเป็น64บิตเนี่ยท่านเอาไปเซฟไว้ใน Cakewalk นี่ไม่เห็นครับ มันเป็นยังไงไม่รู้ครับไม่เห็นครับหรือว่าแบบนี้ นะครับท่าน ได้มาแบบนี้นี่คือมันเป็นแบบ32บิตแบบนี้นะครับเนี่ย บางครั้งท่าน นำเข้าไปผมก็ทำแบบที่อาจารย์แนะนำนะครับนำไปเซฟไว้แบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ ไม่ได้เหมือนเดิมครับมันมีอีกวิธีครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นี่เดี๋ยวผมยุบหน้าต่างลงไปนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมปิดไปก่อน ผมยุบหน้าต่างไปก่อนนะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับการที่จะทำมันได้นะครับ ท่านลืมไปแล้วเหรอครับนี่โปรแกรมไอเขาเรียกว่า JBit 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 เนี่ยถ้าผมผิดต้องขออภัยด้วยนะครับโปรแกรมตัวนี้ ให้ท่านแปลงไฟล์นะครับแปลงไฟล์ ตรงนี้นะครับแปลงเสร็จ แล้วอย่าย้ายนะครับสมมติว่า <coughs> ตัวทีนะครับ สมมติว่าปลั๊กอินนี่ ปลั๊กอินท่านเก็บไว้ในไดดีนะครับแต่ท่านอยากจะแปลงไปไว้ในปลั๊กอินของExtreme Karaoke นะครับ ให้ท่านสร้างโฟลเดอร์ไปก่อนสร้างยังไงนะครับมาแบบนี้นะครับ ไปที่ไดดีนะครับนี่แล้วมาคำว่าปลั๊กอินตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับให้พี่น้อง FC ได้เข้าใจนะครับก่อนที่ผมจะพาปรับ EQ นะครับปรับยังไงนะครับ สร้างขึ้นมานะครับคำว่า พิมพ์คำว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับนี่ EQ นะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ Enter ไปนะครับ แล้วแปลงยังไงนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเอา เขาเรียกว่า 86x32 นี้นะครับ คลิกเคลียร์แบบนี้เนี่ย ไปได C นะครับ นี่ ไปได C เลื่อนมานะครับเลื่อนมาตรง Extreme นี่ <coughs> ตัวทีนะครับตัวที มาคำว่านี่นะครับตรงนี้ไฟล์เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับไฟล์เราสร้างไว้เมื่อกี้เลื่อนมาตรงนี้นะครับมาคำว่านี่ EQ band ตรงนี้นะครับกดโอเคทีนี้เขาจะเด้งหน้าต่างแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วให้ไปที่ Extreme Karaoke นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่ มาตรงนี้นะครับอ๋อโทษทีนะครับใช่ มาตรงนี้นะครับแล้วมาคำว่า plugin เนี่ย เลื่อนมา plugin นะครับแล้วมาตรง EQ นะครับกดแค่นี้พอนะครับกดโอเคนะครับ แล้วกดโอเคครับ จบนะครับ แบบนี้จบแล้วนะครับเขาแปลงให้แล้วนะครับ บางครั้งพี่น้อง อาจจะ สงสัยว่าจริงไหมครับอาจารย์แปลงเสร็จครับแปลงจริงๆนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ มาไหมนะครับ นี่ไงฮะ Equalizer แบบ32 บิตนะครับแบบนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับทีนี้ ผมจะทำการ แต่งเสียงให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียงลงมาแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าผมเลื่อนเสียงเยอะนะครับมันจะเข้าใน ไมค์นะครับจะเข้าในไมค์ผมขอลดเสียงแป๊บ ทีนี้ผมจะเอาเพลงนี้นะครับ เอาเพลงแซกแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ ปกตินะครับ ก่อนที่ผมจะทำให้นะครับปกติ พี่น้องและก็ FC นะครับหลายท่านนะครับ บางครั้งเขาเรียกว่ายัง ใช้วิธีแบบผิดๆอยู่นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย ในการปรับ EQ บางครั้ง ไม่มีถูก ไม่มีผิดมากเกินไปนะครับก็คือมันอยู่ที่ว่า เราจะ ใช้เขาเรียกว่าใช้ความคิดของเราสร้างสรรค์ได้ดีแค่ไหน นะครับ บางท่านนี่มีเขาเรียกว่ามีมิกนะครับราคาหลายตังค์นะครับบางครั้งนี่หลายแสนนะครับ บางครั้งก็ อาจเป็นล้านขึ้นนะครับ แต่ว่า ถ้าท่านใช้วิธีแบบนี้ทำนะครับต่อให้ท่านมี เครื่องเสียงหรือ system ของท่านเนี่ยราคาแพงแค่ไหนนะครับมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ นี่วิธีนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ฟังนะครับฟัง ประมาณนี้นะครับ คือ ทำไมพี่น้องและ FC ท่านบางครั้งสงสัยนะครับทำไมอาจารย์ทำไมอาจารย์ต้องปรับแบบนี้นะครับ ไม่ว่าดนตรีชิ้นไหนนะครับ ให้ท่านฟังเสียงก่อนนะครับ ว่าเสียงของเขาเป็นยังไง เวลาฟังรวมเขาเรียกว่าโดยรวมนะครับโทษที ฟังโดยรวมนะครับว่า เสียงเขามีปัญหาจุดไหน เสียงเขาขุ่นจุดไหน หรือเสียงเขาด้อยจุดไหน เราจะใช้ EQ ตรงนี้ในการแต่งเสียงหรือคัดเสียงลงนะครับ สมมติว่าเสียงตรงนี้เนี่ยมันขุ่นตรงนี้ เราคัดเสียงขุ่นลง แล้วเราลองไปเติมที่เสียงเขาเด่น เสียงเขาใสเขาแหลมขึ้นมานะครับ มันจะชัดขึ้นมานะครับ ท่าน เขาเรียกว่า ท่านเคยสังเกตหรือท่านเคย เขาเรียกว่าเคย เห็นหรือยังครับ sound engineer เขาบางครั้งเขาไม่ได้ใช้เยอะนะครับ sound engineer ส่วนมากเขาจะคัดลงด้วยซ้ำไปนะครับ เขาจะแต่งนิดเดียวนะครับ บางครั้งไปเห็น curve ที่ sound engineer เขาทำโอ้อะไรวะ ทำไมมัน อันนี้มัน EQ อะไรทำไมมันแต่งแบบนี้แต่ง เป็นไอ้รูปอัปลักษณ์เป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือ sound engineer บางครั้งเขาเน้นละเอียดเรื่องเสียงนะครับ เขาจะคัดลงเฉพาะเสียงที่เขาไม่ต้องการนะครับ แล้วเขาก็จะเด่นเสียงพวกนี้ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับในการทำนะครับ ไม่มีกฎตายตัวครับ ไม่ว่าท่านจะปรับยังไงนะครับ หรือบางครั้งนี่ สมัยก่อนผมก็เคยดำน้ำเหมือนกันนะครับ เคยดำน้ำปรับเอาตามใจเจ้าของนะครับชอบเสียงนี้เด่นสูงๆนะครับ ชอบให้มันทุ้มเด่นสูงๆนะครับ ผลสุดท้ายมาเล่นรวมกันนะครับ เสียงเละครับ ไปไม่เป็นท่าเลยครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมาเคยทำมานะครับเดี๋ยวฟังนะครับฟัง เมื่อกี้ผมปรับแบบ เขาเรียกว่าปรับแบบรวดเร็วให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับแบบ เขาเรียกว่าปรับเหมือนที่ผมเล่นสมัยก่อนนะครับ หรือปรับเหมือนพี่น้อง FC ที่เล่นนะครับ ที่แบบชอบเอาตามจำใจเจ้าของนะครับ ชอบแบบตามใจตัวเองเนี่ยว่าเราอยากได้เสียงแบบนี้เสียงสะใจนะครับเดี๋ยวต้องฟังนะครับฟัง แบบนี้นะครับแบบนี้ จะปรับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับถามว่าแบบนี้เนี่ย เสียงมันอิ่มนะครับอาจารย์เสียงมันอิ่ม แล้วมันมีโทนที่ว่า เขาเรียกว่ามีโทนที่ว่าเสียงทุ้มเนี่ยขึ้นมากขึ้นแล้วจะมีเสียงแหบของแซกแล้วมีปลายแหลมนิดๆเพราะมันอิ่มครับอาจารย์ นะครับแบบนี้นะครับ บางครั้งหลายท่านชอบนะครับชอบแบบนี้แต่ว่า เวลาท่านนำไปเล่นรวมกันนะครับ เสียงมันไม่ได้นะครับ ท่านรู้ไหมครับทำไมบางครั้ง sound engineer เขาถึงไม่อยาก boost EQ ขึ้นเยอะนะครับท่านรู้ไหมครับก็เพราะเหตุนี้ครับ เขาเน้นเรื่องรายละเอียดเรื่องเสียงเยอะนะครับเขาถึงได้คัดพวก EQ ลงนะครับเขาจะฟังเสียงโดยรวมนะครับผมถึงย้ำถึงบอกพี่น้อง FC หลายครั้งหลายรอบนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ผมแนะนำให้นะครับ ผมย้ำนะครับย้ำกับพี่น้อง FC นะครับทุกท่านนะครับผมย้ำว่า ต้นเสียงมาดีปลายทางโอเคนะครับถ้าต้นเสียงมาไม่ดีต่อให้ท่านมี system หรือ เครื่องเสียงของท่านราคาเป็นหลักล้านขึ้นมันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าต้นเสียงท่านมาดีนี่ท่านราคา system หรือเครื่องเสียงท่าน ถือว่าราคาระดับกลางๆนี่ เป๊ะเลยครับ หรือแม้กระทั่งท่านมีระดับราคา up ข้างบนขึ้นนะครับก็แจ๋วเลยนะครับแจ๋วเลยนะครับถ้าต้นเสียงมาดีนะครับ ส่วน EQ นะครับ ไม่มีเขาเรียกว่า บางครั้งเราอาจใช้งานแบบผิดๆนะครับให้เราเปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยน เขาเรียกว่า ถ้าผม เขาเรียกว่าอธิบายคำที่มันคำหยาบไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะครับ ลองหาเขาเรียกว่า ลองรับความรู้อะไรต่างๆไปนะครับลองไปใช้ไปปรับเปลี่ยนดูนะครับแล้วมันจะเขาเรียกว่า เกิดความกระจ่างขึ้นนะครับเมื่อก่อนนี่ผมสมัยก่อนผมก็วังวนมากนะครับผมวังวนอยู่กับ EQ นะครับ บางครั้งผมก็ปรับแบบ พี่น้อง FC ก็เคยปรับเหมือนกันนะครับบางครั้งผมปรับแบบเขาเรียกว่าเป็น curve เหมือนเป็นรูปปีกนกนะครับนะเป็นรูปปีกนกประมาณนี้แหละ ผลสุดท้ายเอาไปเล่นนะครับไม่ได้เรื่องครับเสียงขุ่นเสียงมั่วมันรวมหมดครับ หัวใจหลักจริงๆมันเขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่ boost ขึ้นนะครับมันอยู่ที่การฟัง ของเสียงนะครับฟังเสียงโดยรวมนะครับว่า เสียงตรงไหนมีปัญหานะครับเสียงตรงไหนมีปัญหาสมมติว่า เราฟังเพลงนี้เนี่ย เวลาโซโล่กีตาร์มาเนี่ย เตียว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  มาเขย่าสายนี้ เราฟังเสียงกีตาร์ตรงนี้ทำไมมันขุ่นมันมัวจัง ทีนี้ เราค่อยโซโล่กีตาร์ตัวนั้นฟังนะครับแล้วเราฟังเสียงตอนเขาโซโล่นะครับว่ามันขุ่นมัวตรงไหน ให้เราจำตรงนั้นจำจุดนั้นให้แม่นนะครับแล้วเรามาคัดตรงนั้นลงนะครับแล้วท่านลองเล่นฟังดูอีกรอบพร้อมโดยรวมนะครับ มันจะดูดีแล้วมันจะเป๊ะแล้วมันจะกลมกลืนแล้วเสียง ชิ้นดนตรีของท่านจะสะอาดมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ เขาเรียกว่ามีเทคนิคนะครับมาแนะนำให้พี่น้อง FC ท่านนะครับสามารถ นำปลั๊กอินที่ผมปรับให้วันนี้นี่ พี่น้อง FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้กับมิกเซอร์ของท่านได้หมดนะครับได้หมดทุกชิ้นทุกยี่ห้อนะครับเดี๋ยวผมขอถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้กับทุกชิ้นทุกยี่ห้อนะครับได้หมดนะครับในการใช้ EQ แบบนี้นะครับไม่ว่าปลั๊กอินหรือจะเป็น EQ ของจริงนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่โทนเสียงนะครับผมย้ำนะครับ อยู่ที่โทนเสียงอย่างเดียวนะครับบางครั้งปลั๊กอิน ในคอมพิวเตอร์เราอาจจะโทนเสียงแบบนึง บางครั้งปลั๊กอินหรือว่า EQ ในตัวมิกเซอร์ของเราอาจจะเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ยังไง ในการปรับ ในการใช้นะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันไม่หนีกันนะครับผมย้ำว่าไม่หนีกันประสบการณ์ที่ผมเคยปรับมานะครับไม่หนีกัน ส่วนมากจะใช้เหมือนเดียวกันนะครับวันนี้ก็ มีเทคนิคนะครับดีๆให้พี่น้องและ FC ทุกท่านมาฝากนะครับวันนี้ยังไม่ได้แจกนะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยและกดสั่นกระดิ่งนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้เวลาผมมีปลั๊กอินหรืออะไรต่างๆความรู้ จะมาแนะนำให้พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมในการทำสิ่งดีๆนะครับ มอบให้พี่น้องและ FC ท่านนะครับได้ไปใช้กันแบบฟรีๆ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับวันนี้ผมขวัญชัยซาวด์นะครับยังไงต้องขอจากลาพี่น้องและ FC ท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ